สวัสดีครับพี่น้องครับ เจอกันอีกแล้ว ทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ เนี่ย
เอาบ่นี่
ก็อยากอยู่เด้
นี่ ข้าวเหนียว
ปาเต๊ะปาเต๊ะอิหยังเกาะปาเต๊ะ
บ่แม่นอันนั้นของเรา
บ่
แล้วที่เป็นขนมปัง
อืม แมงทอด
อันนั้นอะ
อันนี้ปูชุบแป้งทอด กุ้งก็มีครับตั๊กแตนก็มีครับ เป็นจั่งใดครับ อยากบ่พี่น้องครับ จิโปมครับ ตัวบักเบ้อเร่อเลยครับ
อันนี้คือใหญ่จัง
สดิ้งสดิ้งครับสดิ้ง
เนี่ย
จิโปมครับ
พยายาม
อันนั้นจิโปมครับ อันนี้สดิ้งครับ อันนี้จิ้งหรีดครับ จีนูนครับจีนูน มีทุกแมงนะครับผม สวัสดีครับพี่ก้าวสวัสดีครับผม ดูดิ
เอาแล้ว
ครับ พระ
พี่น้องถามหาผู้ใดเป็นช่างแต่งหน้าคนแรก นี่แหละครับพี่น้องครับ
มีแต่คนแรกแท้
ฮะ
ว่านะ
ยังกะแต่งให้แต่คนแรก
น้องปอมแปม
หาแล้วกินก่อน
ครับเดี๋ยวไปกินข้าวพี่กัน
แนวกินนะครับ
ยังเลยออกจากบ้านแพงมาวันนี้
เรามาเลาะหาแนวกิน ไปบ้านไปนอนบ้านแพงพุ่นติ
แม่นบ่ไกลแหม นี่ก็สิกลับไปนอนบ้านแพงอีกก็ได้จองไปง่าย
บ่
ผมมือไปอยู่หนองเรือเนาะ
คุณแล้วเพิ่ นมีรถนอนเพิ่นบ่ได้ยากอิหยังดอก
เราต้องไปนอนบ้านงานเลยเรา
เพิ่นบ่เพิ่นมีรถนอนเพิ่นก็บ่ยาก
เราไปนอนบ้านงานอย่างเดียวป๊าด
ซุ้มอีอ่อนนี่ครับ
สวยจริงต้องอิงอ่อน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  เฮาบ่มีอันอื่นนอกจากจั่งซี้เลยบ่
อะไรก็ อะไรก็
อ้ายเห็นว่าเลาไปซื้อปิ้งไก่อยู่ไสน้อ
ปิ้งไก่
แม่น
ผู้ใดอ่ะ
พู้นน่ะตำบักหุ่ง ส้มตำครับ
เหมือนจะเพิ่งร้านเปิด
เนาะ ปลาโป่งน่ะบ่โอ๊ย พี่น้องครับ
ลองร้านค้า
บ่คือแล้วล่ะ มาทางพี่เราโอ้โอ้โอ้ขี้ตม
ยังก็
มันต้องฟังพี่ พี่น้องเราไปหาปลาหมึกย่างเรา พู้นเด้ปลาหมึกย่างปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกแห้งนะปลาหมึกย่าง กับข้าวเหนียวแม่นุ่ยไหม แจ๋ว นี่เขาเจ้าปั่นรวยๆๆอยู่นี่ มันต้องแบบนี้
ขายอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังบ่ได้กินข้าว
กินข้าวจั่งใดเลามาก็อาบน้ำนี่แหละกับข้าวเลาคือกันกับข้าวเราเลย
แม่น
แซ่บตลอด
ไม่แซ่บตลอด
ถ้าอีหื้อข้าวเหนียวร้อนๆแม่นอยู่
เด็กปานใดแฮ่งแซ่บนี่แฮ่งเด็กแฮ่งแซ่บนี่
อันนี้เข้มอันนี้ เข้มเอาเงิน
ไอ้เชื่อบ่ หมึกกรอบเพิ่นก็เอาปลาหมึกแห้งได้อยู่
นะหมึกกรอบคือหยังวะ
ไอ้คือบ่กินอันนี้บ่เย็นตาโฟเพิ่นก็ใส่อยู
อ๋อแต่ว่าเขาจะเอาอันนี้บ่ไปเฮ็ด
่ แม่น
เขาจะเฮ็ดจั่งใดไปต้มก่อนบ่
บ่รู้
ก็ไปใส่มาม่าก็ได้ไปต้มใส่กับมาม่า
อืม
คันเราจะกินมันสดๆเราก็บ่ต้องย่าง
แจ๋วเลย ของแซ่บครับของแซ่บ
ใส่ก๋วยเตี๋ยว แช่อ่อนๆ
โอ้ เรายังมาทางพี่เขา
ร้านก๋วยเตี๋ยว
มีอยู่ติ
นั่นดิ
โอ้เจอแล้วเจอของอีกแล้ว เพียเพียเพีย นี่สายชน ป๊าดสายชนป๊าดแต่อยู่ระเบียบพุ่นนี้นี่แต่อยู่ระเบียบนำกันพุ่นนี้นี่ไปซ้อมซุมื้อนี้นี่ ป๊าดครับ ยังแข็งแรงดีอยู่ป๊าดแน่นอนแต่ว่า ถึงเลย ถึงเลย <laughs> โอ้อันนี้เราเป็นคนบ่อัน สติบ่ค่อยอันนี้ปานใดครับ แต่ว่าเราเป็นตาแพงเดะ ช่วยเหลือช่วยยกของตลอดทุกอย่างเลยนี่อยู่ในอั่นอยู่ในระเบียบ แล้วสิไปดูแลความปลอดภัยของสำนักงานสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงสันครับ
ครับผม เบิ่งหาแนวกินพุ่นน่ะ
ทานกันเลย
กินคำใหญ่หลายเด้อกินคำใหญ่หลายเด้อ
กินคำใหญ่หลายเด้อ
<laughs> น้องๆ เดี๋ยวไปลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่
พุ่นถอยไปพุ่น
ถอยไปอ้อมอ้อมหลังวัด
รถเขาเจ้าเด้อย่างอะ
ว่าเราเบิ่งอยู่ดอก ตายที่ซื้อลูกพี่มาผิดทางแล้ววันนี้ ถึงกับต้องถอย
เพิ่นก็กะว่าสิมาแบบเท่ๆนะมาทางหน้าเท่ๆ
เออสิมาแบบเท่ๆนะ
วิ่งไปที่คุ้มกำเนิดก็ได้
<laughs> โอ้ บ่รอด นี่ครับบรรยากาศหน้างานนะครับผม ช่วงแลงๆนะครับ สายชน
เจ้าของสิเปิดไฟ
เป็นสายชนเนี่ยต้องคิดพ้อระเบียบโลดเพราะว่า คือสมาชิกระเบียบทุกๆคนสิรู้จักสายชนเป็นดีแม่นเป็นอย่างดี
แม่นบ่ครับ
ทุกคนเลย ถ้าบ้านแกอยู่บ้านทุ่มเด้ไกลกันเด้
ครับ
8 กิโลเด้
แต่ว่าเรา
แต่ว่าแกย่างทุกมื้อเลยย่างไปกลับ ย่างไปกลับ
เพื่อมา
เพื่อสิไป
ซอย
เล่นแม่นไปเล่นซื่อๆ
เล่นซอยเวียกซอยงาน
คน เพิ่นสติบ่สมประกอบดอกแต่ว่าเลาหั้น
ครับ ครับ แต่ว่าเราก็
แม่นจิตใจเลาดีอยู่เดะ
ครับ
แม่น จนอ้ายงึดเลย อายุหั้น หลายๆปีเลาก็ไปตลอดเลาไปทุกมื้อเลย
ครับเห็นซุมื้อเลยบ่
ถ้า แม่นถ้าย่างกลับดึกๆ ลางเทื่อ 5 ทุ่มตี 1 6 ทุ่ม ย่างกลับจั่งซี้ ห่าลางเทื่ออ้ายก็ติดรถท้ายรถไปนำ เลาก็ให้รถเลาไปลงทางเข้าบ้าน แล้วก็กลับ
แต่บ่มีหยัง
เลาจะไปกลับทุกมื้อเลย แม่น
บ่มีพิษบ่มีภัย
บ่มีพิษบ่มีภัยกับไผ แล้วก็มีจิตใจเอื้อเฟื้อแหม
ครับ
จิตใจเอื้อเฟื้อ ช่วยยกของ ช่วยอันนั้นอันนี้
ครับ
น้องน้องแดนเซอร์เลาก็สิไปเบิ่ง เปรียบเสมือนคนคนหนึ่งในวงแม่น
คนในวง สมาชิกในวงคนหนึ่ง
พอทีนี้พอที่อ้ายกลับคืนไปแล้วสายชลหายบัดนี้ อ้ายก็เลยงงเลย ตอนแรกเขาเจ้าว่าเลาป่วยแล้ว เลานึกว่าแม่นเลาเสียแหม
แล้วจะมาเห็นนี่แหละ
แม่น จั่งนี้เพิ่งจะมาเห็นนี่ตกใจเลยเมื่อกี้นี้ สายชล คนเดิม พู้นน่ะ อันนี้คือสิแม่นยำเนาะ อันนี้คือสิแม่นยำ เอ้า มาพ้อกันอีกแล้ว โอ๊ย แบบใดอีก
แต่ตลกสิกินหยังนี่เห็นหยัง
เออ เออ แต่ว่าเล็งๆไว้แล้ว ปลาหมึกกับอันอิหยังวะ กับปลาหมึกกับอันมาม่า ไปๆๆไป
มาม่า
แม่นๆ
มาม่า
มาม่าอีกแล้ว
มาม่าอีกแล้วบ่
เอาก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไป เรามาเช็กเบิ่งพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน
ฮะ เอาถ่ายแต่เหิงวะ มันคือแล้วเร็วแท้วะ
อยู่นำกันอยู่
ฮะติ
แม่น
เอาคลิปนาทีโตมันคือแล่นเร็วแท้วะ นาทีอ้ายคือแล่นช้าแท้
ถ่ายก่อนเนาะ
ติเราถ่ายก่อนอ้ายติ เอาครับไปเราไปหาคุณเวอร์สเตอร์รูด ไอ้ต้ามาถามหา ต้าไหมแม่น
รับไป
ครับอ้ายโอ้โหปิดหน้าปิดตาคือซุปเปอร์สตาร์เนาะปิดหน้าปิดตาเนาะ
โอ้ โอ้เขาช่วยขอลาบดูสอนเรา
ว้า <laughs> เขาสิว่าสอนลำแต่ไอ้ตลกใหม่
เยอะ
<laughs> แต่ลำเพราะมันสอนลำดอกแต่ลำติ
แต่ละ ร้านแล้ว
ร้านได้ดีร้านใดก็ได้ดอกสวัสดีครับผม
จับสองหนึ่งไป
ฮะ
แลนนำ
หาแนวกินตัว
อันนี้มาเจอพี่ฮอตดี้คนละ
เอานี่แหละเอานี่แหละเอานี่ใกล้ๆนี่แหละเอาไม่ใช่ อ้าวพี่น้องเราเอาขออนุญาตพี่น้องนะครับผม กินก่อนเอา โอ้ เป็นหยัง
โอ้เสียวเลยนี่
ได้การเลย
เสียว
ครับผมเอาวุ้นเส้นครับ
เส้นหมี่ครับ มีเหลือง
ไปเราพี่น้องครับขออนุญาตส่ำนี้ล่ะเด้อครับพ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ หาแนวกินแล้ว